สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะมา ชมวิธีการทำความสะอาดน้องวัวกันนะครับ ที่บ้านผมเรียกรกนะครับผม วัวน้อยออกก็จะมีรกอย่างนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ก็จะเป็นรก วัวนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับทำความสะอาด ให้มันกินแบบอร่อยอร่อยนะครับพี่น้อง จะได้ไม่มีหัดเนาะ นี่ครับพี่น้อง จะเป็นเศษเล็กๆอย่างนี้ครับนี่ ครับ จะเป็นพวกเศษ ฟางเศษหินเศษกรวด ติดมาด้วยเนาะจังหวะที่มัน ตกลูกมาแล้วมัน ตกลงดินเนาะบางทีมันจะเป็นหัดครับ กินไม่อร่อยเนาะถ้าเราดึงออกให้หมดมันก็จะดีครับ นี่ครับพี่น้องนี่ นะครับ แล้วก็ออกให้หมด นี่ครับ อย่างเงี้ยอย่าละเลยนะครับถ้าใครชอบกินเนาะ แต่ใครที่ไม่ชอบกินก็ขาดเด้อครับ เพราะว่ามันก็มีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างเนาะ แล้วแต่คนมักเนาะของอย่างนี้ คนมักกับกินคนบ่มักกับบอกกินครับ ฮกหนึ่งก็ตก400 บาทนะครับไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันเนาะ400 บาท ก็ซื้อกินนะครับเพราะคนชอบ นี่ครับพี่น้องมันจะมีเนี้ยอย่างเงี้ย ต้องออกให้หมดนะครับนี่ มันก็เป็นหินเศษดินเศษอะไร ถ้ามันเป็นเศษฟางก็ดีไป นี่ ออกให้หมด มันจะติดเป็นอยู่ในพังผืดเนี่ยเนาะมันจะติดกันดีอ่ะ แล้วนึ่งเสร็จแล้วมันก็จะ อร่อยมากนะพวกเนี้ย แต่ตอนนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับว่ามันไม่น่ากินนะครับ แต่เป็นของที่หากินยากแล้วเดี๋ยวนี้ครับ เพราะว่า มัน มีราคาสูงแล้วก็คนต้องการเยอะ ถ้าไม่ใช่ขาประจำกันจริงก็จะไม่ให้มาเนาะ เขาก็จะไปให้คนที่เขาชอบกิน ไปขายเล่นี่มันก็ ไปเรียกขายนี่คงไม่ได้ มันก็ต้องไปที่ขาประจำเนาะใครที่เขาชอบกินเขาก็ไปขายให้คนนั้น อย่างผมนี่ก็เขาก็รู้แล้วก็ถึงเวลาวัวออกเขาก็เอามาให้ละ ลูกละ400นะพี่น้อง นี่ครับ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆเนาะ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆครับ ถ้าอันไหนมันเจอเราก็หยิบออก ต้องละเอียดหน่อย เพื่อความ ได้อรรถรสในการรับทานนะครับ เพราะถ้าเกิดไปเจอหินสักกรอบนี่ก็โอ้เซ็งแล้ว นี่ก็จะเป็นวัวนะครับนี่เป็นวัว ถ้าเป็นควายจะโตกว่านี้ วันนี้ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะ ถ้าเป็นวัวพันธุ์ก็โตอยู่ วันนี้มันเป็น คล้ายๆกับวัวไม่ค่อยแม่พันธุ์ไม่ค่อยใหญ่ครับเนี่ย ก็ต้องเลือกไปอย่างนี้ครับพี่น้อง เลือกไปเรื่อยๆจนเราแน่ใจว่ามันไม่มีแล้วเนาะก็เลย เราก็จะพอ เราอย่าไปทำ รวบรัดไม่ได้เลยนะพวกนี้ <laughs> ก็ต้องให้ละเอียดครับ ต้องเก็บออกให้หมด ของหายากก็ต้องกินให้อร่อย หายากมาแล้วก็มา เจอหินเจอเม็ดหินเม็ดทรายก็อย่างว่านั่นแหละครับ มันก็เสียรสชาติไปเนาะ นี่ครับพี่น้องก็เก็บออกไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเนี่ย จน เราแน่ใจว่ามันไม่มีแล้วเราถึงจะพอเนาะ ครับพี่น้อง ก็ ขอบคุณพี่น้องมากเลยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนึ่งเสร็จจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ